เบื่อจริงๆเลย เมื่อวานซักผ้าคีริ้วนี่แหละเพื่อนๆเอาไว้คลุม ถ้วยจาน โอ้ร้อนเนี่ยเพื่อนๆวันนี้ก็ออกไปซื้อไก่ทอดแล้วก็ <laughs> กราบสวัสดีกราบสวัสดีกราบสวัสดีจ้าเพื่อนๆตำส้มตำก็ไม่ได้ชิมหรอกอืมเพื่อนๆเนี่ยตำเยอะแยะเลยเออ ตำส้มตำก็ไม่ได้ชิมหรอก ไปดูไลฟ์สดแม่น้องเรเขาตำแตง ขาดขาดเปรี้ยวนิดหนึ่งแต่ก็ ไปซื้อไก่ก็จอดน้องน้ำใสไว้กินข้าวก่อนเด้อน้องน้ำใส ว่าไก่ก็ไม่อร่อยหรอกอันนี้อืม บางที เราไปไวเขาก็ยังทอดไม่เสร็จ เวลาเรา ไป ไปสี่โมงก็ บางทีเขาก็ไม่ได้ทอดตรงเนื้อก่อนนะอย่างงี้เขาก็ทอดตรงแบบ คอเอยอะไรเอยเราก็ ขี้เกียจแต่วันนี้วันเสาร์ก็ทอดตรงเนื้อก่อนนะ ก็เย็นหมดแล้วค่ะ เย็นหมดแล้วไม่อร่อย ไป ไปทานอันนี้ดีกว่าเพื่อนๆ กรอบเบี้ยดีกว่าอืม แต่ตำส้มตำก็อร่อยอยู่ ตอนแรกก็กะว่า จะจะตำใส่มาม่าแหละอืม จ้างตึงหมดไปเยอะ มันเผ็ดอยู่ค่ะใส่พริกเยอะแต่ว่า เอ่อ ก็ไม่เป็นไรหรอกหวานน้ำหน้าอยู่ เฮ้ยเมื่อวานคิดดูสิ <laughs> เมื่อวานก็ทานค่ะแต่ไม่ได้ทำคลิป <laughs> ไปดูไลฟ์สดบานไทยเลยสำหรับเมื่อวานนะ ข้าวเหนียวน้องเขาเยอะ ห้าบาท แต่ว่าไม่นุ่มเหมือนแต่ก่อนค่ะแข็งอ่ะมาติ้งไม่ชอบ ข้าวเหนียวแข็งแข็งอืม อร่อยอยู่ตำตำตำเพื่อนๆ จะต้องไปแมคโครอีกแล้วแหละ ไปซื้อปลาร้ามาไว้ ไปซื้อจากแมคโครถูกอยู่นะเพื่อนๆ ไม่ได้บูดได้เน่าเราก็ซื้อมาไว้เลยค่ะ เมื่อวานคิดดูนะแสบท้องนะเพื่อนๆ ดีนะซื้อขนมไว้เยอะ ก็เลยว่า ตอนที่ไปอยู่บ้านนะ น้ำหนักขึ้นมาห้ากิโล แล้วเราก็ จะลดให้ลงมาเหลือลดห้ากิโลให้เหลือห้าสิบห้าเหมือนเดิมนะอืม ดีช่วงผอมจับๆนะไม่ถึงห้าสิบห้าเลยแค่ห้าสิบสามเอง ทีนี้เมื่อวาน ความที่ว่าเผ็ดมันแสบท้องนะเพื่อนๆเอ้ย <coughs> มันไม่ใช่ว่าจะได้ลดความอ้วนนะสินั่นน่ะไม่ใช่จะได้ลดเสีย เอาขนมปัง มันร้อนนะมันเนาะมันร้อนท้องนะ <laughs> เอาขนมปังนะเพื่อนๆอืม เอาเอาเอาขนมปัง มานั่ง กินให้หายแสบท้องเออก็เลยมานั่งนึกนะ แต่ก็ทอดไก่วันนี้แห้งแห้งดี แห้งดีแต่ว่า ไม่อร่อย คือไม่ร้อนอย่างทุกวันนะ ดูพริกสิเพื่อนๆโอ้โห ถ้าคนที่บ้านเห็นนะโหด่าเลยนะเนี่ย จะพูดอะไรให้เพื่อนๆฟังนี่แหละอืม อืม เมื่อวานก็บอกอย่างนี้แหละบอก ลองน้ำใส จอดไว้นะ เดินไปซื้อ ไว้เดินไปเอา อืมก็ก็ ไก่ทอดนี่แหละ ไก่ทอดข้าวเหนียวนี่แหละ ก็อยู่อย่างนี้แหละเพื่อนๆตั้งแต่เช้า เมื่อกี้พี่เขาก็ มารับไปตลาดไม่ไปเมื่อเช้าไปแล้ว ดูสิเพื่อนๆเนี่ยมีแต่พริกแต่อร่อยนะอร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆไม่โกหก <coughs> และไปดูคลิปบ้าน ใครเนาะเขานั่งกินปลาดุกกาตำส้มตำโอ้โห ตัวเองก็ นั่นก็เอาถุงมาใส่ขยะค่ะ ซื้อผักในเพื่อ เพื่อ กินเมี่ยงปลาทู ซื้อแม่ซื้อปลาทูจากแม่กองมา สองกล่อง ปลาทูสวยมาก ตัวใหญ่ ยาวแล้วมั้งเพื่อนๆ ถ้าพี่ซอยโน้นมานะเรียกเขากินด้วยเขาก็ไม่กินหรอก เขากินด้วยเขาก็ด่าให้ด้วยเสียนะ มันแบบแบบจริงๆ แต่ถ้าคนที่บ้านอยู่แม่ติ๊กก็ไม่กล้าตำขนาดนี้นะไม่กล้าตำแกแกบ่นค่ะแกบ่น แกจะแกจะว่าเลยค่ะ อย่าง <coughs> ของอะไรก็แล้วแต่นะหวานหวานนี้ก็เหมือนกันแกก็จะว่าเลยค่ะ โอ้ยแม่หกอืมได้เช็ดโต๊ะอีกเอาผ้านี้ไปซักอีกอะ ถ้าไม่ซักไม่ได้นะเพื่อนๆอืม ถ้าไม่ซักไม่ได้ แมลงสาบเขาได้กลิ่นแล้วเขาก็จะมา เหมือนโต๊ะผ้าพวกนี้เมื่อวานนะ เก็บเอาไปซักหมดค่ะ เอาไว้คุมจาน ข้างบนนี้ เมื่อตะกี้ก็ลืม ลืมถ่ายช็อตไว้ ข้าวแข็งมากินไม่ชอบ กินข้าวเหนียวแข็ง เราให้เพื่อนๆดูเยอะ แดงไม่แดงก็ดูเสื้อผ้า เออเลือกสักเพื่อนๆแดง ลาแล้วเพื่อนๆล้างมือก่อนจะแม่ติ๊กจะได้ทานต่อ อ๋อเพื่อนๆแม่ติ๊กจะบอกให้แม่ติ๊กเตรียมนะวันนี้นะเมื่อตะกี้แม่ติ๊กเตรียม คั่วงา แล้วก็เตรียมเครื่องพวกน้ำมันหอยเลย เตรียมไว้หมด ว่าจะปั่นน้ำสุกี้ไม่ได้ปั่น พอพอดีไปซื้อถั่วตัดถั่วตัดหมดค่ะ ก็เลยเก็บใส่ตู้เย็นเอง กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเจ้าค่ะที่มารับชมคลิปให้แม่ติ๊กแม่ติ๊กกราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณ ขอให้ครอบครัวเพื่อนๆมีแต่ความสุขรวยรวยรวยทำคลิปก็ขอให้ปัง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 บ๊ายบาย